คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์มและเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ เราขอแนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ แล้วก็มีบริการเติม Robux ID Pass อีกด้วยล่ะ มีบริการกดผล กด game pass บริการเร็วทันใจแนะนำ Easy Farm การันตีคุณภาพคนใช้งานนับ 18,000 คน
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่ดูไอทีคนนี้คนเดิมนะครับผม
เฮ้ยทุกคนทีคุงมาแล้วทุกคน เอาไว้แต่บอกไม่ได้บอกก่อนเลยว่าผมจะแปลงร่างเป็นซีโร่ทูร่างผู้หญิงเว้ยทุกคนมันก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้วเปล่าวะแต่มันจะเป็นซีโร่ทูแบบใส่ชุด maid เว้ยทุกคน
นะซึ่งวันนี้นะมีคนขอมาเยอะมากในการทำ 100 วันเนี่ย100 วันเนี่ยทำให้เราสำเร็จเลยวันนี้ไอทีมาทำ100วันให้ดูครับทุกคน
โหก็นั่นแหละทุกคนเป็นแปลงร่างเป็นซีโร่ทูนะ
โอเค อย่างแรกขอจัดระเบียบหูฟังแป๊บนึง
เขาจะได้แบบหูฟังว่าทุกคนโอ้โหวันนี้แบบไม่เจอกับทีคุงนานเลยไหมทุกคนแบบพ่อหนุ่มคลั่งรักนะทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้มันจะคลั่งรักน้องซีโร่ทูเราหรือเปล่านะทุกคนบอกเลย
นี่ เฮ้ย เฮ้ยเราเจอแกะทุกคนเดี๋ยวกูจับตุยตูดคอยดู นี่ เดี๋ยวเจอ ขอโทษสำหรับคำหยาบทุกคนพอดีเป็นคนอินดี้
skin โคตรน่ารักอ่ะโอ้โห
แล้วก็ in love โดยช่วงนี้นี่
ชึบเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวมันเห็นผมโอ้โห
คินิโมโตะปะล่ะ นี่แหละครับช่วงนี้ผมโดนดราม่าทุกคน
ชึบชึบดราม่าอะไรวะ
โดนเด็กๆบอกว่าผมมาแย่งแฟนพี่วินครับ
เด้งแบบนี้
ทุกคนที่ผมควรเศร้าใจไหมอ่ะใช่ไหม
นี่มันโดนดราม่าจริงเหรอทุกคนโอ้โหเดี๋ยวผมให้หัวใจไปแล้วกันทุกคนชึบ
เฮ้ย อะไรวะ อันนี้อะไรวะดอกทองเหรอไม่เกี่ยวเลยโอเคทุกคนผมขอครับของก่อนละกัน
เอ้ยดอกทอง what the fuck ดอกทอง
ทุกคนเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็คิดว่าจะทำซีรีส์ใหม่เนาะ
ชึบ มีซีรีส์ใหม่เหรอวะ
ก็ฝากติดตามด้วยละกันทุกคน
ชึบชึบชึบ
อะไรวะ เฮ้ยทุกคนผมเจออะไรวะแต่ผมคับของอยู่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะมันเจออะไรอ่ะเจออะไรอ่ะหัวใจตกมาทุกคนแล้วก็อะไรเนี่ยหู
หัวใจว่ะ คืออะไรอะอะไรอะลูกอมเหรอทิ้งเฮ้ยหัวใจเสื่อมเฮ้ย
ไม่ใช่ลูกอมมันคือแบบเอาไว้ทำเกราะได้เว้ยทุกคนเอาทำเกราะได้ทุกคนเอามาทำเกราะได้
ฝั่งนี้ก็มีเฮ้ยมีอาหาร มีตะข่ายเฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวทุกคนบอกให้
เฮ้ยมีของเต็มเลยว่ะ
ทีคุงมันน่าจะชอบกินไอ้นี่ปะแล้วมีตุ๊กตาหมีด้วยอ่ะ
แต่ผมไม่สนใจของพวกนี้หรอกนะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆเมืองเลย
ใกล้ๆเหมืองเลยนี่โอ้โหดอกทานตะวันนี่
เฮ้ย ดอกทอง โอเคทุก คนว่าผมตกไปจะตายไปนั่นน่ะไม่ตายหรอกเพราะผมเก่งมากเฮ้ย
ฟิวฟิว เฮ้ยเห็นเลยไหมเห็นเลยไหมฮึบ
ตัวเหี้ยอะไรนะตกใจ
เอ้ยเป็ดเป็ดมันคือเป็ดทุกคนมันคือเป็ดมันคือเป็ด
เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยทุกคนผมได้ตุ๊กตาหมีมานี่ไง
ตุ๊กตาหมาปะทาดีเฮ้ยตุ๊กตาหมีปะทาดาเฮ้ยอิสปาดูบะกูดุยอุ้ยอิสปังหมูปะขังหญิง
ฟืบ แล้วก็นี่มันเป็นอะไรวะ เจลลี่เหรอ ไม่ใช่กูมั่ว มันคืออะไรทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย
ใครนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโยนของให้กูเป็นหมูเป็นหมาเลยเดี๋ยวขึ้นไปโดนกูกระทืบแน่
เฮ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้โห
หลายรอบแล้ว
โอ้โหเกินไปโอ้โหมันยังไม่รู้แน่เลยว่าเป็นผู้หญิงทุกคน
นะ ผมแม่ง ช่วงนี้แบบยังไงอะรู้สึกว่าแบบ
เอากล้วยไปอ่ะ
เป็นทาสเขาอะ
เป็นหมูเป็นหมาอ่ะ
อยู่ คนนู้นเขาก็ใช้อยู่คนนี้เขาก็ให้ของแบบมัน
ดูดิดูดิเป็นหมูเป็นหมาเอาไปเอาไปนะ
เนี่ยมึงโยนของให้กูเหมือนกูเป็นหมูเป็นหมาอะ
ทุกคนช่วยผมจะลองแบบดีมลงไปนะฟลิว
เฮ้ย ใครวะเมื่อกี้กูเห็นนะ อุ้ยแต่เขาชุดเกราะเรานะก็ถือว่า
เชิบขอ
ดีอยู่แต่ก็
เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องดูให้มันเห็นไว้ทุกคนดูให้มันเห็น
ไม่ต้องขอโทษครับรับเป็นเงินสดเท่านั้นนี่แล้วตัวนี้มันตัวอะไรอะเป็ดเหรอมันกัดผมไหมอะ
เชิบ เชิบ ฟลิปทุกคนมาเร็ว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 
เฮ้ยกางเกงทุกคนเฮ้ย
ปุ๊บ โอ้โหเชิบเป็นไงล่ะโอ้โห
ใครอะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะกูมีอาวุธปะเนี่ย
ใครอ่ะอุ้ยอุ้ยตุ๊กตาอุ้ย
ใครอะ กูควรถามมึงสิว่ามึงใครเฮ้ยเดี๋ยว
น่ารัก น่ารักอ่ะอุ้ย
คุณทุกคนเหมือนผมเคยเห็นใน TikTok เว้ย
น่ารักอ่ะ
น่ารักอะอุ้ย
หมีอ่ะ หมีอ่ะ
ช่วยผมด้วยเขาชื่ออะไรวะ
หมีอ่ะ
Zero Two เฮ้ยหมีอ้าว
เออ
นึกว่าชมกูเฮ้ย
ไปเร็ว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 ทุกคนไปเร็วไปเร็วโอ้โห
เดี๋ยวมีเรา เฮ้ย
ชุบชุบไปแล้ว
ชื่อเราซีโร่ทูซีโร่ทูซีโร่ซีโร่
เออ
อ๋ออยู่นี่ซีโร่ทูนั่น อ๋อซีโร่เฮ้ยไอ้เหี้ยหมีกูคืนมาก่อนมึงค่อยวาร์ป อ๋อนี่ไง
โอ้ทุกคนซีโร่ทูแบบว่า
ทุกคนผมเจอขโมยทุกคนเขาชื่อซีโร่ทูอ่ะเขาขโมยหมีผมทุกคน
ขโมยกระโจนหรือเปล่า ไงอ่ะโอ้โห
เฮ้ยไงอ่ะ
เธอน่ารักดีโอ้โห
เฮ้ยทำไมวะมันมาแล้วอ่ะ
เลยแกล้ง
น่ารักดีชมหมีใช่ปะล่ะเลยแกล้งไม่หมายถึงหมีเดี๋ยวเราอุ้ยฝนตกว่ะ
ชุบ เฮ้ย เธออ่ะโอ้โห
ทุกคนฝนตกว่ะเดี๋ยวผมเป็นไข้ไม่ได้
วีเทอร์เคลียร์
เธออ่ะเฮ้ยทุกคนก็ชมผมว่าน่ารักอ่ะแต่โทษทีนะเรามีหวานใจแล้วว่ะขอโทษด้วย
โห ชอบดี โอ้ชอบดีอื
นี่หวานใจเราชื่ออออกโตปุสเป็นปลาหมึกใช่
ใช่หรอ ออกดู
ไม่เห็น
ไม่เห็นมีมาเลย
มีมาเลยเราพูดเป็นงั้นแหละ
โอ้ย โอ้ย
พูดเล่นๆอ่ะเผื่อเมียคนอื่นเขาบ้าง
เราชอบอดี
ใช่
เราชอบอดีโอ้โห
เราชอบอะดิซีโร่ทูเธอ
สี ส้มส้ม
ทำไมชุดเธอแบบนี้น่ารักจังอ่ะเฮ้ยทุกคนผมตกหลุมรัก
แน่นอน
ชุด maid ว่ะ
โอ้โห
ตกหลุมรักสาวพัทยานี่
เออผมจะร้องสาวชุดเมดนี้โอ้โห
สีส้ม แน่นอนจริงเหรอชอบสีส้มเหรอกูถอดชุดทิ้งเลย
ชอบอ่ะโอ้โห ชอบเธอ
ชอบสีส้มเหรอครับ อะไรนะครับ
โอ้โห
<coughs> สวัสดีครับสุดหล่อ
โอ้โหสวัสดีครับสุดหล่อวัด what the fuck
กูโคตรเกลียดเสียงตัวเองเลยว่ะ
ชอบเธอโอ้โหเขิน
ชอบเธอจริงเหรออุ้ย
โอ้โหโอ้ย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 เดี๋ยวทุกคนโอ้ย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 เขินเขินนี่ทุกคนเขิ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 น
อุ้ยอุ้ยทิ้งชุดเลยกูเขาชอบสีส้มแล้วชอบกูด้วยกูทิ้งชุดเลย รู้สึกเหิมกับร่างกาย เขินใช่ครับเดี๋ยวเขาจีบกูแล้วกูต้องเขินแล้วเนี่ย
โอ้ยเออเออจริงโอ้โห
เอ้า ทำไมเขาเขินวะกูต้องเขินสิอ๋อพอดีว่าบ้านเรามีเป็ดนะมาดูเป็ดห้องเราเปล่า
เธอ ชอบเรา เปล่า ดูทุกคนดูดิดูดิ
เธอชอบเราเปล่าโอ้โหใส่ชุด
ดูสักหน่อยทุกคน
maid มาได้ใจเราไปครึ่งแล้วครับ
ดูสักหน่อยดิ
อุ้ยยักคอด้วยโอ้โหไม่อยากเจ็บจิ้มอย่ายิ้มให้พี่นะน้องสาวจริงเหรอดูโอ้โหโอ้ย
จริงเหรอ โอ้ พยักหน้าใส่พยักหน้า
มาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยน้องเบบีของพี่
โอ้โห โอ้โห
นี่ดู
ชุบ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 
ไป เฮ้ย เฮ้ยมันมีอะไรด้วยอ่ะอุ้ยเราติดใจแมงมุมอ่ะเฮ้ยนี่ไงฟึบอยู่ไหนอะ
เอ้าอยู่นี่ข้างหลัง
เธออยู่ไหนอะ ชิโร่อุ้ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจหายใจคว่ำ
โห
อุ้ย
เรามี
เราจะพาเราเข้ามาทำไมเนี่ยซีโร่ทู
คาถาเรามีคาถา
เรามีคาถาจริงเหรอเธอเป็นนินจาป่ะเธอเป็นแบบ
ฟึบ
ฮัตโอ๊ยเฮ้ยนารูโตะทุกคน
ฮึบ
อ๋ออยู่นี่เฮ้ยทำไมเธอ warp ได้อะทำไมเธอ
นี่ทุกคน เรามีพลังเวททุกคน
โอ้นารูโตะเฮ้ย
ฟลิป ว
เฮ้ยิพาเราไปด้วย
วฟิว โอ้โห
เฮ้ยเราอยากไปด้วย
เจ๋ง ไหม
เฮ้ยทุกคนเจ๋งไหมโคตรเจ๋ง
เจ๋งไหมโอ้โห ดูดิ
เราขอลองนั่งได้ไหมอะ
ได้ แต่เธอยัง
เฮ้ยทำไมเรานั่งไม่ได้อะ
ไม่มีคาถา
เฮ้ยหรือเธอเป็นแม่มดเนี่ย
แต่เธอยังไม่มีคาถาโอ้โห
แต่เธอยังไม่มีคาถาอ๋อ
เลเวลเซ็ต
แล้วทำยังไงเราถึงจะมีคาถา
ทีคุง 999
โอ้โหกูคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วตอนเนี้ย
โห
เฮ้ย
ไม่ได้เหรอวะ
ทุกคนมันเหมือนเรื่องนั้นน่ะแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกคน
แฮร์รี่พอตเตอร์
ว้าว
what the fuck
ว้าว baby เฮ้ยทุกคนเอาไงดีอะผมขี่ไม่ได้อะเฮ้ยขี่ได้แล้ว
นี่ไง อ่ะ นี่ไง โห
เฮ้ยเฮ้ยเราจะเฮ้ยนี่ไงบินขึ้นได้แล้วทุกคน
ให้ คาถาละ โหให้
โอ้โห
คาถาละ
ทุกคนผมบินได้เฮ้ยให้คาถาละอุ้ยเฮ้ยตก
ให้คาถาแล้วทุกคนโอ้โหดูดิโอ้โหตกเลยเหรอจุบเจ็บนะตกแล้วเจ็บนะ
อ๋อมันกดมันอ๋อมันกดลงไม่ได้ทุกคน
กดลง
กดลงต้องแบบต่ำๆอ๋อเฮ้ยทุกคนผมใช้เป็นแล้ว
control ไม่ control เอาขอบังคับเป็นไหมนะเออ
ผมโคตรเซียนอะตอนเนี้ยว้าว
เก่งจัง
เก่งจังโอ้ยขอบคุณครับที่รักเฮ้ยทุกคนเขาเรียกผมที่รักด้วย
ที่รักอุ้ย โอ้โหโอ้ย โอ้ยนี่อันนี้ไป
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ทุกคนโห
อย่าบอกนะว่า
ใส่
เธอจะพาเราเป็นพ่อมดนะ
แล้ว ใส่แล้วบินไว
ทุกคนโคตรหล่อเฮ้ย
ใส่แล้วบินไวทุกคนใส่แล้วบินไวเว้ย
ผมจะเป็นฮอกเวิร์ดทุกคนเอ้ยไม่ใช่ฮอกเวิร์ดฮอกวอตส์
คอกเวิร์ด
ฮอกวอตส์
what the fuck ใส่แล้วบินไว
บินไว
ฟิวโหดูดิ
อ๋อบินไวขึ้นเหรอเฮ้ยจริงว่ะ
โหยังไวอะทุกคน
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยทุกคนผมมีแฟนเป็นแม่มดว่ะโอ้โหกูเร็วจนแหลกอะไอสัตว์คิดดูแล้วกันทุกคน
โอ้โห โอ้โห มานี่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 ฟึบ
เฮ้ยผมมีแฟนเป็นแม่มดทุกคน เอ้ยเธอ
จอดนี่ละกันโอ้โห
จอดนี่แล้วกัน
ใช่แล้ว
โอเค
จอดนี่ละกัน
แล้ว
เธอรัก
เธอซีโร่ทูมันเป็นมันเราเคยเจอเธออะเธอรักเราไหมโอ้โห
เราไหม โอ้โห
ถ้าเราไม่รักเธอเธอจะกินตับเราไหมอะ
โอ้โหกิน
กินเหรอโอเคงั้นเราไม่รักเธอกินตับเราเลยกินตับเราเลยสิกินเราเลย
โอ้ ย
โอ้ยเหี้ยโคตรหืนกามเลยแม่งเอ้ยเฮ้ยว่ายน้ำไปด้วย
โดดลงน้ำแล้วนึกว่าโอ้โห
แต่ว่าเรางงอ่ะคือ
ชอบนะฮึบ
ชอบนะชอบเหมือนกันครับแต่เธอเรามีอะไรอุ้ยเรามีอะไรจะถามอ่ะ
ฮึบ ไง
เหมือนเราเคยเจอเธออ่ะเธอไม่ใช่คนในใจเราป่ะนี่
ว่า โอ้โห
นี่มุกกูมาแล้วมุกกูมาแล้ว
โอ้โห เฮ้ย
<laughs> คินนี่หมดโต๊ะตื่นตาตื่นตา
หวา น แต่เสียดายนะดีโกอีโกอีโซอีงู
หวานใช่เหรอ เฮ้ยปากเราหวานนะลองชิมดูดิ ลองชิมดูดิปากเราหวานนะ
งำ โอ้ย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 โอ้โหโอ้ยเหี้ยกูจะมาตายเหี้ยกูจะมาตาย
ทุกคนเขาบอกงำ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  <laughs> กูเขินไม่ไหวแล้วเว้ย เฮ้ยทุกคนแต่ว่า
โหโดนจับกินแน่เลยสัตว์เหี้ยคนดูสัตว์เจ็ดแม่อุ้ยขอโทษครับ
เฮ้ย ไข่เหรอปลาไข่ใส่เราทำไม
หา
เดี๋ยวเราพากินตับเลย
เรา
นี่อะไรของกูก็กินตับหมดตอนเนี้ย
ชอบ เธออ่ะโอ้โห
เราชอบเธอนะ
บอกรักเราที
เฮ้ยทุกคนเอาไงดีอ่ะ
อีกสี่ที
บอกรักเราทีเฮ้ยเจ็บ
อีกสี่ที อีกสี่ที
ขอสี่ทีเหรอโอ้โห
อี
รักนะครับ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 
กสี่ที โอ้โหโอ้โห
โอ้โหแล้วเธอรักเราไหมอ่ะแล้วแต่
อุ้ย รัก
เธอชื่อเธอเหมือนผู้ชายเลยอ่ะเธอชื่อซีโร่เหรอ
เรา เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เธอชื่อซีโร่ทูเหรอทำไมชื่อเธอเหมือนผู้ชายเลยอ่ะ
จริงๆเราชื่อหมวย
ไม่เป็นไรหรอก
จริงๆเราชื่อหมวยแล้วกันทุกคน
เป็นผู้ชายไม่เป็นไรหรอก ขอแค่น่ารักก็พอแม่อุ๊ย
จริงๆเราชื่อหมวยนี่
ฝนตกอะเธอ
เอาไป
เฮ้ยดาบเหรอเฮ้ยดาบมันทำอะไรได้อ่ะ
ป้องกันตัว
โห damage พัน
เอาไปป้องกันตัวทุกคนโอ้โห
damage โหป้องกันตัวบ้าบอ
บอกเลยโคตรโหดอะ
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงอะไรด้วย
เฮ้ย นี่ไงเอานี่ไปเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
ทุกคนตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเป็ดเหรอ
อะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่ เธอมันเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอ๋อฟึบ
เธอมันตัวอะไรนั่นน่ะช่วยเราด้วย
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอาเบะตุยตูดกูปะนั่นน่ะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ เออคายหมดแล้วเอาตาย
ตัวอะไรนั่นน่ะเฮ้ย เอ้าตายง่ายจังวะ
เอา ตายง่ายจังวะ เออเอา
เฮ้ยเพราะดาบของเธอเลยนะเนี่ยเราถึงรอดมาเนี่ยง่ายเนาะโหรู้สึกว่า
ง่ายเนอะโอ้โห ง่ายเนอะโอ้โห
เราชอบเธอแล้วว่ะ
อุ้ย
เราต้องการผู้หญิงที่ดูแลเราได้มานานแล้วแบบเนี้ย
อุ้ยโอ้โห
นี่
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ขอโทษ เดี๋ยว T P S A S P โอ้โห
ขอโทษเหรอ
เรา
กูงงว่ะเฮ้ยอ๋อเมื่อกี้แบบเธอจะกอดใช่ไหมเธอกอดแน่นไปนิดนึงอ๋อขอโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เราเผลอ ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่เธอให้หัวใจเรามาเยอะเลยล่ะอ่ะเราให้เธอกลับ
เนี่ยเอานี่ไปด้วยอ่ะ
แล้วดูแลดีๆนะหัวใจเราอะ
เอาไปให้หมดเลยอ่ะโห
ดูแลดีนะหัวใจเราอะที่เราให้ไปอะเห็นปะ
ได้เลยทุกคนเดี๋ยวนะ
นั่นน่ะอ่ะเราให้เลยหัวใจเราอะเอาไปจิบไว้โอ้
เรามี
หวานเจี๊ยบทุกคนความรักที่เริ่มต้นใหม่ของผมกับน้องซีโร่ทู
สัตว์เลี้ยง เรามีสัตว์เลี้ยง
เรามีสัตว์เลี้ยง
นี่ไง
อันนี้คือสัตว์เลี้ยงของเธอเหรอ
ใช่ เรามีสัตว์เลี้ยงทุกคนโอ้โหลองให้สีคุงเขาอันนี้ดูดิทุกคน
เอาไงดีวะทุกคน สีมันแปลกๆนิดนึงโอ้โหมันเขาให้ผมมา3ตัว
เฮ้ย
เฮ้ยกูตายเลยทุกคน
โอ้โหโอ้โห
เธอเดี๋ยวเธอหัวเราะเราทำไมอ่ะเธอต้องปกป้องเราไม่ใช่เหรอ
ลองดู โอ้โห
เธอต้องปกป้องเราสิ
เรา ขำ
เออแต่
ชิกะปุ๊บ อ่ะ
อันเราขำ
<laughs> แล้วขำสาวว่าเหาเฝ้า
เฮ้ยใจดำอ่ะเธอเขาอุ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เธอเราเจ็บ
ลอง
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
สัตว์เลี้ยงเธอเหรอเฮ้ยเธอ
ใช่ใช่สัตว์เลี้ยงผมเองทุกคนโอ้โหดูนี่
มาเราจะตายเธอเราจะตายเธอช่วยเราหน่อย
นี่ไง นี่ไงเรียบร้อยจบ
เฮ้ยเราโอ้ยอะไรวะเนี่ยอาหารเนาะ
เรียบร้อย ตัวอื่นอ่ะ
อ๋อแก๊ปอู้ทุกคนโคตรดี
ตัวอื่นอ่ะ ตัวอื่นอ่ะโอ้โห
ตัวอื่นอ่ะเดี๋ยวเธอแต่เมื่อกี้สัตว์เลี้ยงเธออ่ะกินเรานะเว้ย
เมื่อกี้
เฮ้ยทำอะไรแฟนเราอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้
น้อง โกรธ
แต่สองตัวนี้มันจะไม่กัดเราใช่ไหม
เมื่อกี้น้องโกรธ
อ๋อเมื่อกี้น้องโกรธ
ไม่รู้ ไม่รู้โอ้โหฟึบ
อุ้ยขอบคุณครับ
อ่ะลองสปาดูลองสปาโอ้โห
เธอเราไม่ชอบตัวเนี้ยเธอ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันน่ากลัวมันมีหลายตาเฮ้ยขนลุก
น่ารัก
เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวเธอฆ่าเราหน่อยไม่เอาตัวนี้ได้ไหมอะฆ่าเราหน่อยดิ
ชะมุด น่ารักชะมุด น่ารักชะมุด โอ้น่ารักชะมุดทุกคนเออ
เราไม่ชอบอะมันน่ากลัว
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวจริงทุกคนไอ้เหี้ยผมกลัวจริงนะนั่นอะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคนมีอะไรไม่รู้
เธอมันน่ากลัวว่ะ
ใช่หรอมันน่ากลัวจริงเหรอ
ทำไมสัตว์เลี้ยงเธอมันน่ากลัวจังอะ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับน้องอุ้ยเดี๋ยวนะมันจะมีนี่อีกอ่ะ
เฮ้ยทำ ไมเธอบินได้อะ
โอ้โหนี่โอ้โห
เฮ้ย ทุกคนแฟนผมบินได้
เดี๋ยววะ นี่อันนี้ไปนี่โอ้โห
เฮ้ยยังมีเหรอ
ลอง เอา
โอ้โห
ออก
ไม่แล้วสัตว์เลี้ยงเธอมันจะไม่กัดเราใช่ไหมอะเฮ้ยมันตีเราเธอมันตีเรามันตีเรา
มาหมดเลย กัด กัดทุกคนกัด
กัด
ใช่กัด
ลองเอาออกมาให้หมดเลย เอาหมดเลยเหรอแล้ว มันจะไม่กินเราเลยเหรอเราห้าม
ไม่โอ้โหไม่กิน
ไม่ทันนะ เธอจะปกป้องเราใช่ไหมเอาแบบนี้ดีกว่า
ใช่ใช่โอ้โหชึบ
อ๋อโอเคเธอปกป้องเราเราก็สบายใจแล้ว
ชึบ ปิ้ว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 โอ้โห
โอเคหมดละ
ปิ้วปิ้ว
ทุกตัวเลยเหรอทุกตัวเลยนะเธอ
ใช่
แน่ใจนะว่าเธอปกป้องเรานะ
ใช่ ใช่โอ้โห
อุ้ยเธอมันตีเราแล้วเธอมันเธอ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหไดโนเสาร์โอ้โหไดโนเสาร์ก็มาทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะเอามันตายเหรอ
เฮ้ย กูตายกูตุยเลย
ตุยเลยเหรอ ชึบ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 โอ้โหโห
อุ้ยเธอ มันตัวเหี้ยอะไร
งั้น
<chuckles> มันตัวเหี้ยในนั้นน่ะ
เอานี่ไปงั้นเอานี่ไปทุกคน
เอานี่ไปอะไรหรอโอ้ยเราทิ้งขยะก่อนแล้วกันเออไม่ใช่ขยะมันความรักที่เธอมีแน่นอน
ชึบ นี่โอ้โห ข องโหดของโหด
มันคืออะไรกระบองเหรอ เฮ้ย
เราคลิกขวาโอ้โห
มันใช้ไงคลิกขวาเฮ้ย
รัวๆรัวๆคลิกขวารัวๆได้โอ้โห
เฮ้ยทุกคน ไอ้เหี้ยดู
ยังแรงอ่ะโอ้โหยังแรงจริงทุกคนโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ด้วย
เดี๋ยวเธอเราขอถามหน่อยไหมว่าอันเนี้ยเธอเคยใช้เปล่าใช้แบบในทางที่ผิดอ่ะ
เคย ยัด
เคยเหรอมันเจ็บไหมอะยัดเข้าไปเลยเหรอมันเจ็บไหมอะอ๋อปากยัดปากกินใช่ไหมเป็น
ปาก ผี เคยยัดปากผี
ยัดปากผี
ใช่แล้ว
น่าจะไม่ใช่ยัดปากผีอะดิเราว่าน่าจะยัดปากนั่นแหละผีนั่นแหละเออ
อุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โหทุกคน
นั่นแหละผีใช่
เรา
ใช่เราไม่ได้คิดอะไรแบบอุบาทนะจริงๆเราเป็นคนดี
ต้องไปแล้วโอ้โห เราต้องไปแล้ว
เดี๋ยวเธอจะไปไหนอะอ๋อเราไปด้วยเราไปด้วยเราเป็นไม้คาถาไง
Time set day
เดี๋ยวเราไปของเราก่อน
ครับ Wither อะไรวะ
อ่ะไป
Wither เคลียร์
เฮ้ยเธอคือตัวเราเรื่องแสงด้วยดูดิเฮ้ยเธอตัวเราเรื่องแสง
ฟึบ เรา ต้องโอ้โห เรา จะไป
เธอเธอนำเลยเธอนำเลยเธอจะไปไหน
หา แม่เราจะไปหาแม่
เราจะไปหาแม่ไปเราอยากไหว้ แม่ยายพอดีเลย
เธอ
ไปเราจะไปสู่ขอเธอ
ตามไม่ทันหรอก เราไม่ตามหรอกโอ้โห
เธอนำสิ เธอตามมาไม่ทันหรอก ทันเนี่ยความแรงเราเท่าๆกันเลยนะชุดก็ใส่เหมือนเธอละ
ข้าม มิติข้ามมิติเว้ยข้ามมิติ
ข้ามมิติโอ้โหเราทันอยู่แล้วยิ่งกว่าธานอสเราอะดิดนิ้วเราก็ไปแล้ว
ถ้าไม่เจอล่ะ
เธอนำเลยเธอนำเลยเธอนำเลย
ถ้าไม่เจอล่ะ
ถ้าไม่เจอล่ะยังไงก็เจอเชื่อเราดิเพราะเราเก่ง
บอกลา
มาไปพร้อมกันแล้วกัน
รอเลย
3 2
บอกลารอเลย
1 ไปเลยเอา
บอกลารอเลยโอ้โหเรา
บอกลารอเลยเอ้าไม่ยังไงเราก็ไม่ลาเว้ยเพราะว่าอะไรไงเราก็ตามทันอ่ะเพราะเราเก่งเว้ย
ว่า ไม่เจอ โอเคโอเค
หาเจอเธออย่าเถียงเราดิ
จะ รอดู
เราเก่งที่สุดแล้วเคยดูฟาส9 เปล่าตามเราไม่ทันนะ
โอเคจะรอดู ฟึบฟึบฟึบโอ้โห โอ้โหโอ้โหทุกคน
เนี่ย เห็นไหมเราตามตูดเธอมาติดๆเลยเนี่ย
เหนื่อยวะทุกคน
อุ้ยกูชน
ผมต้องจุกผมต้องจุก
อ้าว
ฟลืบฟลืบ ทันไหมทันไหมทันไหม
อ้าว กูโมอยู่เมื่อกี้เนี่ยเอากูตามเขาทัน
ไม่ทันไม่น่าทันนะทุกคนโอ้โห
โอ้ทุกคนแม่งผมไปชนเว้ยมันเลยพลาดไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยดิจังหวะเนี้ย
เธอ
เรียบร้อยทุกคนทีคงตามผมไม่ทันเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย ทันผมว่าทัน ผมว่าทันยัง ไงก็ทันเว้ยเนี่ยเขาผมเห็นเขาขับไปทางเนี้ย
เรา บอก
เราบอกแล้วเฮ้ย
แล้วโอ้โห เราบอกแล้วโอ้โห
เฮ้ย มันหมอบกวดนี้เลยเหรอ
ว่าไม่ทัน
เฮ้ย
ว่าไม่ทันโอ้โหทุกคนดูดิ
หรือว่า ไม่ทัน ทันถ้าเธอจอดรออ่ะมันทันเว้ยแต่เธอไม่จอดรอเราไงเพราะเธอไม่รักเราแล้วเว้ย
ดูดิดูดิโอ้โห เรา วาร์ป
ใช่ปะ
ไป
ถ้าเธอจอดรอมันทันเว้ยเชื่อเราดิ
เนี่ย เราวาร์ปไปแล้วโอ้โห
เราว่าไปแล้ว เธอก็พาเราว่าไปด้วยไงเนี่ยเราอยู่ตรงบอลลูนเนี่ยที่มันมี16สี
ลา ก่อน
ลาก่อนไม่ลาเราจะเอามาเฮ้ยกลับมาก่อน
ไม่ได้และ บายเราพิมพ์ไม่ได้แล้วบายโอ้โห
เราพิมพ์ไม่ได้ระบายเอ้า
ชุบ ฟึบข้ามมิติไปแล้วทุกคน
ทุกคนครับ กูเอาชีวิตรอดแล้วกูก็เจอซีโร่ทู
เดี๋ยวผมปิดคลิปไปพร้อมทีคุงเลยแล้วกันทุกคน
แล้วซีโร่ทูเขาเป็น แม่มดเหรอหรือเขาเป็นอะไรวะนั่นอ่ะก็นั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะไปแกล้งมันผมไปแกล้งมัน
ครับก็ ผมไปแล้วทุกคน
ผมไปแกล้งมันทุกคน
ผมจะไปตามหาเมียใหม่ไม่ใช่ตามหาคู่รักของผมเจอกันในคลิปหน้าทุกคนไปแล้วถ้าเจอเดี๋ยวผมมาบอกไปแล้ว เฮ้ยเสียงแปลกๆเว้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิด